สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งผีหลอกสวัสดีได้ไหม สวัสดีพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งผีหลอกพี่น้องเอ้ยร้านผีหลอกพี่น้องว่า ฟ้าอลิศมาเบิ่งผีหลอกห้อย พี่ล่ะพี่ล่ะ เอ้ย
อันนี้กลัว
พี่ล่ะ
ผีหลอก
พี่ล่ะพี่ล่ะพี่ล่ะ <laughs> เอาลงมาหน่อย <laughs> เป็นไรไหนพี่น้องเป็นไรไหน ไปครับไปเบิ่งกับพี่ซี นี่พี่น้อง เขย่า ร้านนี่ร้านขายอันอุปกรณ์ ผีหลอกฮาโลวีนพี่น้อง อืม
C'est du plastique, viens, viens voir. C'est du plastique. Voilà, tu vois, ce n'est pas réel. Faut pas avoir peur, d'accord?
<laughs> ไป ไปเบิ้งนี่ครับมันจะมีเชล อลิสที่เอาเชล
แม่ที่เอาแคลเนี่ย
สิ สิกอมเลี้ยง
C'est un rond.
ปางโอโวอุ้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือมือกับสมอง ครับเด็กน้อยเพิ่นมา <laughs> หลายหลายเลยแหละพี่น้อง อุปกรณ์ขายเครื่อง นี่ไงวันฮาโลวีน พาหลานมาเที่ยวเขาในห้าง พาพี่น้องชมเด้อผู้ล่ะนี่มันไม่อย่างแน่นะอลิส งูมันมีรูป มักอือ อันนี้ชุดผีหลอกพี่น้อง เหรอครับ นี่
แม่ดู
อันนั้นมันโผล่นั่นแมงมุมนั่นไหมใส่เบิ่งได้ป่ะพี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งดูอู้ตาแดงแดงๆ <laughs> เอาไว้รู้มีหัวกะโหลก โอ้ยตัวเอาไหมเนี่ยเหรอ น่ากลัวไหมพี่น้อง
อีกอันนึงอยู่พูน
เอออันนั้นเพิ่นอันนั้นเพิ่นบ่ติง เอ้ยนี่ใส่อันนี้มาอลิสเบิ่งนะอลิส น่ากลัวไหม ไอ้พาอลิสมาเบิ่งพี่น้อง อ่ะพี่อ่ะพี่ กูละครับยืนอยู่เลย อันนี้ชุดสมอง
ป๊าปี้อันนี้เห็นแล้ว
อันนี้คืออะไร
ทานทานี่
อนาทาน่าเหรอ
แม่น
อู้น่ากลัว
โน
<laughs> เออถือเอาอันนี้อันนี้ก่อนเลี้ยงดูดิ
น้องทานา
กัด
โอ้โห
โอกัดโอกับอังโอโลแซงโอโลเวลาเสือเสือบ้งแล้วบัดน่ะ อาตองอาตอง ว่าปีไทยคลิปกัน เนี่ย ดูอะไร โนโนอันนี้มันอันนี้มันแพงลูกอันนี้มันแพงอันนี้มันอันนี้ละแม่ม
อันนี้ดูแล้วมัน
อืมปรับอืมอืม เอาพี่มันตั้งพี่มันตั้งพี่ได้สองอันแล้วมันมีแนวทาแล้ว หลาไปท้ายมามีเบิ้งได้มือแรงได้ โอเค
ป๊าปี้อันนี้อันนี้
โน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 มาอือบ่เอาบ่อือ พี่อลิสเบิ้งอลิสอลิสอลิสมีผีหลอกด้วย เพื่อนเลยอุ้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมากนะอลิสนะ ครับ พาพี่น้องชม คนหลายๆเดี๋ยวพี่น้องมา หืม โอ้อันนี้มันคืออะไร โอ้ยนี่หนู หนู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  หนูหนูบ่เอา <laughs> อันนี้บ่เอาหนูบ่เอาหนู โอ้อันนี้มันมีถุงเท้าด้วยนะมันมีถุงเท้ามีเลื่อยด้วยนะเห็นไหมมีเลื่อยตัดเลื่อยตัดฟันคน เลื่อยตัด อันนี้ก่อมเลี้ยงโอ้
เอหนึ่งโอ้โห
เออเอาไหมตัวเอาไหม
ว้า
ถุงเท้า นะครับในห้างนี้นะครับในห้างห้างขายของพวกอะไรฮาโลวีนพี่น้อง วันฮาโลวีนที่จะมาถึง ออกไปข้างนอกพุ่นไปนะปะออกไปเอาใจเราไปรอจ่ายเงิน มาเร็ว โอ้โอ้บางคนเบิ่งพี่น้องบางคนมาถ่ายรูป อืม คนมาถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ้อลิสเอออันนี้อีลาบอกเพื่อนดูอีลาบอกพี่น้องมาดูอีลาบอกพี่น้องดูไปไหนเร็วพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งเร็วไปไหนบางที่ พี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
มาเบิ่งร้านขายผีหลอก
แม่พี่น้อง
เอออยู่ในห้าง
นี่ค่ะ
นี่มาเที่ยวกับมามีกับปาปาปี
ชวนน้องมามีกับ
นี่ครับ อ่า <laughs> เบิ่งกันพี่น้อง
Je suis en train de regarder le.
เออ ครับ คลิปนี้พี่ซีก็ฝากไว้สำหรับนะครับเด้อสิครับ ฝากไว้เลย เอาไว้เจอกันใหม่เลยพี่น้องเด้อครับผมบ๊ายบาย